ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยครับ วันนี้จะมารีวิวอนิเมะที่พระเอกมีสีดวงตาในแต่ละภาคของอนิเมะไม่เหมือนกัน ภาคแรกสีฟ้าภาคที่2สีทองเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าครับ จริงๆเคยดูจบเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับที่ Netflix กับ Bilibili ส่วน Bilibili นี่ดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับไม่ใช่คอนเทนต์ปริง นะครับ แต่ไม่ได้นำมารีวิวครับเพราะว่าผมเนี่ยคิดว่า The Movie เนี่ยไม่น่าจะเข้าไทยแน่ๆเลยไม่นำมารีวิวครับแต่ไหนๆก็เข้าไทยทั้งที แม่ต้องเอามารีวิวกันหน่อยแล้วนะครับแล้วก็ขอแกล้งรักนักนะ ขอแกล้งนักรักนะรู้ยังโอ้พูดชื่อทีไรลิ้นพันตลอดนะครับเรื่องนี้ The Movie นะครับขอแกล้งนักรักนะรู้ยัง The Movie ด้วย ถ้าเป็นไปได้ก็ขอเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้ว The Movie ไปด้วยเลย แต่ก็ขอขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีที่ เอาแฝด5 The Movie เข้าไทยให้เราได้ชมในจอเงินกัน แต่ถ้าท่านฟังอยู่สิ่งที่ผมขอไปก่อนหน้านี้2เรื่องก็อยากดูเหมือนกัน นะครับอยากดูเหมือนกันนะครับก็เอาเข้ามาด้วยก็ดี นะครับโอเคเข้าเนื้อหาการรีวิวกันเลยครับผมอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมอนิเมะแนวนี้เนี่ย คือแนวคอมเมดี้โรแมนติกนะครับอย่าคิดว่าเป็นฮาเลมนะบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับเป็นแนว rom-com และใครที่ยังไม่ได้ดูผมแนะนำว่าดูเถอะครับ อย่าคิดว่าเป็นฮาเลม นะครับผมที่มันจบหลายๆ route นะครับไม่จบไปในตัว เรื่องนี้จบแค่ route เดียวครับไม่เหมือนฮาเลม ไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ฮาเลม ใครที่ดูจากพล็อตเรื่อง หรือเรื่องยงเรื่องย่อ และการดีไซน์ตัวละครการ set up ของตัวละครเนี่ยแล้วตีความว่าเนี่ยมันเป็นฮาเลมทั่วไป service ทั่วไป อย่าครับอย่าเชื่อสิ่งที่ตาเห็น แล้วตีความแบบนั้นต้องดูเนื้อหาข้างในครับ อย่าคิดว่าตัวละครจะมีดีแค่หน้าตาน่ารักบึ้มบึ้มคือลือนะครับ พวกนางน่ารักและมีเสน่ห์ที่สูงมากและมิติที่สูงจริงๆยิ่งตัวละครมีการพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งจากแฝด ด้วยกันเองทั้งจากพระเอกบอกเลยครับติดงอมแงมแน่นอน เนื้อเรื่องของเมะเองก็กระชับ นะครับกระชับมากมี แต่เนื้อครับไม่มีน้ำนะครับผมมังงะก็ดีครับไม่แพ้กันเลย และที่สำคัญการเล่าเรื่องของเมะเรื่องนี้ขอชื่นชมครับดีจริง เล่าออกมาได้ดีนะครับมังงะก็ดีนะครับผม มีการเกลี่ยหน้าที่เกลี่ยบทได้ดียิ่งบทบาทของความสัมพันธ์ของตัวละคร บอกเลยครับว่าประทับใจมากๆเพราะว่าแตกต่างจาก rom-com เรื่องอื่นครับแตกต่างเลยตรงที่พวกนางเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆก็หลงรักพระเอกแบบไม่มีเหตุผลเขาจะค่อยๆเล่าความสัมพันธ์และรายละเอียดในอดีตปูค่อยๆปูให้เราได้อินฟินและรู้จักตัวละครเหล่านั้นมากขึ้นและที่มาที่ไปของการตกหลุมรัก character ครับพวกนางเองก็ชัดเจนแต่ละคนมี ความแตกต่างกันที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะครับเอกลักษณ์ที่ชัดเจนแบ่งแยกชัดเจนว่าใครเป็นใคร นะครับผมและยัง ตกคนดู นะครับผมและคนอ่าน ได้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว ขนาดผมเองยังเขินบิดตัวเลยครับเพราะว่าการปล่อย skill ของพวกนางเนี่ย โอ้โหสุดยอดจริงๆครับยิ่ง ulti ยิ่งตายคาหน้าจอคามังงะเลยครับแฝดห้าทุกคนไม่มีใคร ไม่มีคนไหนที่ผมไม่ชอบเลยจริงๆ แต่ยังดีครับที่ผมมีเรือของผมอยู่นะครับผมอิจิกะจัง สาวผมสั้นสุดสวยน่ารักของผมนะครับผมแต่พอดูเมะนะครับมาเรื่อยๆอ่านมาเรื่อยๆผมก็รู้ตัวทันทีเลยครับว่าเรือผมล่มแน่ๆล่มแน่ๆ 100% ครับแต่ไม่เป็นไรผมพร้อมไปกับคุณอิจิกะอยู่แล้วพร้อมล่มไปด้วยกัน <laughs> เบียวไปแล้วครับเบียวไปละแต่เพราะว่าอินและอิ่มเอมไงครับผมถึงเบียว <laughs> นะครับ สรุปเลย นี่เป็นอนิเมะที่ค่อนข้าง ฉีกกฎ rom-com พอสมควรครับเพราะว่าทุกเรื่องเนี่ยมี pattern แบบเดิมๆเสมอเลยครับคือไม่ว่าจะเป็นพระเอก ใจดีนู่นนี่นั่นมากมายนะครับผมเขาพลิกการเล่าแนว rom-com พระเอกใจดีไปเลยครับ นะหลงพระเอกจนหัวโงหัวไม่ขึ้นอะไรประมาณนั้น service คนดูคือพลิกไปเลยครับเน้นไปที่ประเด็นหลักจริงๆเนื้อหาจริงๆและ การพัฒนาตัวละครจริงๆ เรียกว่าเรื่องนี้ทำออกมาได้โดดเด่นไม่ซ้ำใครเลยครับไม่แปลกเลยครับที่ผมติดใจและผมชอบเรื่องนี้และผมก็ เอาใจช่วยเหล่าสาวๆนะครับแทบทุกคนแต่ก็มีคนหนึ่งที่ผมให้ใจช่วยเป็นพิเศษคืออิจิกะจังนะครับ ก็มาเอาใจช่วยไปด้วยกันว่าใครจะได้พระเอกเรือใครจะเล่นต่อเรือใครจะล่มแต่คงรู้กันหมดแล้วครับเพราะว่ามังงะมันก็จบไปแล้วนะครับผมแถม The Movie ก็จะเข้าวันที่24กันยายนนี้ด้วย นะครับผมถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือผิดพลาดอะไรหรือเลื่อนเวลาอะไรก็แล้วแต่ นี่เป็นเมะมังงะที่แตกต่างออกไปอย่าคิดว่าสาวคนแรกที่พระเอกเจอ จะกัดกัน และกัดกันเนี่ย คือส่วนใหญ่แนวเมะประมาณ rom-com พวกเนี้ย หญิงคนแรกที่เจอเนี่ย คือ จะกัดกันดังนั้นก็หลงรักกันงงๆนะครับ แบบฮะอยู่ๆก็หลงรักกันประมาณนั้น นะครับผมนี่เป็นเมะที่แตกต่างนะครับผมอย่าคิดว่าสาวคนแรกที่พระเอกเจอและกัดกันเนี่ยจะเป็นเจ้าสาว ไม่เลย เพราะเราเดาอะไรไม่ได้เลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่แหละครับคือแนว rom-com ที่เดาทางได้ยาก พอสมควร นะครับผมว่าใครจะได้ใครนะครับสำหรับผมอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็น เมะแนวเมะที่อยู่ในระดับ God Tier สำหรับผมเลยก็ระดับ Triple S บวก นั่นแหละครับใครที่เพิ่งติดตามผมเนี่ย จะรู้นะครับไม่ใช่จะไม่รู้นะครับใครที่เพิ่งติดตามผมเนี่ยจะไม่รู้นะครับว่า ผมเนี่ย จะให้อันดับอนิเมะเนี่ย มากกว่าการให้คะแนนครับไม่ได้ให้คะแนนครับผมให้อันดับมากกว่านะครับผมให้อันดับในใจผมมากกว่าแต่ละคนก็จะมี tier ของอนิเมะ แต่ละเรื่องไม่เหมือนกัน ส่วนใครที่ติดตามผมมานานก็จะรู้ครับว่า Triple S เท่ากับกี่คะแนนนะครับ Triple S บวกเนี่ยเท่ากับกี่คะแนนนะครับ ถ้าคะแนน ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเมะคะแนนส่วนใหญ่ผมจะให้เป็น The Movie นะครับ แล้วก็นะอย่าคิดว่าอนิเมะเรื่องนี้จะชิลๆสบายๆนะครับเตือนไว้ก่อน ตอนที่ชิลๆสบายๆมีน้อยมากที่เหลือเนี่ยเขาเนี่ยเน้น ประเด็นหลักเนื้อหาเนื้อเรื่องมากกว่า นะครับผมถือว่าเป็นข้อเสียเลยนะครับข้อเสียอีกอย่างคือจบในรูทเดียวตัวละครที่เชียร์ ไม่เข้าวินนะครับผู้อ่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบ นะครับผมแล้วก็เลิกดู นะครับเลิกอ่านไปเลยแต่ส่วนใหญ่คงทำใจได้แหละครับส่วนใหญ่คงไม่ทิ้งกลางทางหรอกครับ เพราะว่าดีแล้วครับที่เมะเนี่ยและมังงะเนี่ยจบแบบนี้จบแบบรูทเดียวไม่ต้องไปเพิ่มรูทนู่นนี่นั่นน่ารำคาญนะครับ ส่วนคุณภาพงานภาคแรกดูเผานิดนึงแต่หลังจากภาคแรกเนี่ย ช่วงกลางเรื่องมั้งกลางของภาคแรกอ่ะ กับภาค2อ่ะจะภาพสวยขึ้นมาหน่อยและแสงสีดูดีขึ้น ดึงโทนบรรยากาศมาบิ้วคนดูได้ดีปรับโทนสมดุลแต่ก็มีเผาบ้างหน่อยๆนะครับผมก็ใครยังไม่ได้อ่านไม่ได้ดู ก็แนะนำนะครับแล้วคุณจะได้ซีนประทับใจและความน่ารักมีมิติและเสน่ห์ของเหล่าแฝดสุดซนที่จะมาปล่อยหมัดเด็ดไม่พักให้เรา ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าผมพูดจาไม่รู้เรื่องก็ขออภัยผมไม่ได้นอนนะครับคือยังไม่ได้นอนเลยง่วงมาก ผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องลิ้นพันกันบ่อยๆก็ขออภัยแล้วก็อาจจะพูดไม่ชัดเพราะว่าตอนนี้คือ สมองมันประมวลผลไม่ทันนะครับผมยังไม่ได้นอนนะครับผม ก็แล้วเจอกันคลิปหน้าถ้า The Movie ที่เข้าฉาย24กันยาไม่มีผิดพลาดหรือเปลี่ยนแปลงวันเวลาก็อาจจะได้รีวิวกัน เร็วๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีผมขอพูดอีกอย่างหนึ่ง เอามาฉายในเซ็นทรัลพระราม 3ทีเถอะครับ ขี้เกียจไปไอคอนสยามครับขี้เกียจนั่งเรือผมขี้เกียจนั่งเรือครับมันเสียเวลารอเรือตั้ง20กว่านาที นะครับกว่าจะไปโอ้โหที่นั่งดีๆโดนแย่งไปหมดเลยนะครับผมก็ นะช่วยเข้าเซ็นทรัลพระราม 3ทีรวมถึงถ้าสมมุติว่าแกล้งนักรักนะรู้ยัง The Movie กับ เกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้ว The Movie เข้าไทยเนี่ย ก็ขอให้เข้าเซ็นทรัลด้วยเหมือนกันเซ็นทรัลพระราม 3ด้วยเหมือนกันนะครับก็ถ้าผู้ใหญ่ใจดีฟังอยู่ก็นะ ขอเถอะครับผมขอเลยผมกราบงามๆเลยครับผมสนับสนุนพวกคุณอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วง นะครับผม ก็ adios ครับแล้วเจอกัน